น่าจะผ่านนี่เที่ยวนี้
โดยเสียอามสั่งลุยนะครับ
วันนี้น่าจะผ่านนะเสื้อสี
วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ฝนฟ้ามันบ่เป็นใจ
มาแล้ว
ขอบคุณท่านอบต.ลาครับข้ามเบานะครับร่วมเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในทีมงานบินหลาได้ทำการแสดงวันนี้ เรียบร้อย ทุกจุดทุกหม่องทุกวันปลอดภัย บังไฟปลอมคนปลอมขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆขอให้ทีมงานบินหลาจงโชคดี3 2 1 ไป มาไปจังสี่เนาะบินหลาเอ้ย
โค้งนี่ เสียงคือจั่งสิโค้งนี่ล่ะ เสียงคือจั่งสิโค้งนะ จาว่าอยู่เดะ
ลำรุนแรงนะครับ การขีดโตออกว่าสวยงามนะครับ ไฟแห้งนะครับ รูปลักษณ์ที่เป็นจังใดนะครับหลังจากหลังเก่าหลังสีฟ้านะครับ
น่าจะฮอดเสียง
แต่ต้นทางนี่บ่งาม ขอบคุณท่านสจเอกนะครับ สุดยอดท่านสจ เจ้านายผมท่านน้องชายผมต้องโล นำทีมงานโลเงินแฟนฉันมาจุดถวายมื้อนี้นะครับ ได้เจ้า ภาษาบังไฟกับว่าท่านเป็นสจอยู่สมัยนากันเป็นสจอีกนะครับ บินหลา
ความมือหยังความ
รูปลักษณ์บ่งามนะครับตอนที่จะปิดตัวขอลังฟ้า เมฆสีทอง ตามด้วยจุกทอง ตามด้วย คำไผ่ทะลุฟ้าไปหาเธอเป็นบางสุดท้ายนะครับ
สามครับ
2 นาทีผ่านไป คณะกรรมการหมู่บ้านหมู่1หมู่16นะครับ ผู้ใหญ่บ้านกันนะครับมาหาท่านประธานสภาอยู่หน้าฐานนะครับมีแนวจะปรึกษาหารือนะครับ มีแนวจะปรึกษาหารือ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับมีเรื่องเร่งด่วนนะครับเรื่องเร่งด่วน ท่านสจเอกกลับหรือยังครับท่านประธานสภามีแนวจะปรึกษาที่หน้าฐานนะครับมาหน้าฐานเลยนะครับ อบต.ลังมาศูนย์เวลา มาแป๊บนึงนะครับ